อนิจจัง บ่เตี้ยงมัน สัจจัง กาย กราบเกิดพินพัง เหียงความ หลวงปู่ครูบาบุญตันเต จะธัมโม ตนบุญกว้าง ยัง บ่อยู่คืนข้าง หนาว นาน เจิญเตวดาเทพไทย โปรดได้ส่องหู เล็งหัน นำดวงวิญญาณ บุญตันหลวงปู่ครูบาตันเจ้า ไต่เต้าสู่สวรรค์ วิมาน บน เป็นเทวบุตรตนเอกอ้าง เสพสร้างเสวยผล หมดห่วงกังวล หลวงปู่ครูบาบุญตัน ตัน เจ้า สานุศิษย์ศรัทธาหนุ่มเฒ่าจักเตื่อมตาน จม ตุกโศกไม่ ได้มาลายทา ยถอน เสวยสุขถาวร เมืองอมรเมฆฟ้า สาธุจนาตูข้าขอขมา แม่นได้ปมาตะด้วยกาย และวาจา มโนมนาผิดผวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณบุญตันหลวงปู่ครูบาตัน เจ้า อดโตดโปรดคุณ นา ขอนิมนต์เคลื่อนคาย ย้ายขึ้นสู่ผาสาท งามตา ที่ลูกศิษย์และศรัทธา ปากันแต่งสร้าง ตาน เป็นยานเล่มกว้างสู่เนรปาน แม่นปารมี ไปแก่นกล้า ได้ว่ายน้ามาเกิดในโลกสงสาร ขอนิมนต์ดวงวิญญาณ มาเกิดอย่าไป สันฐาน แห่งห้อง มาเป๋นเจ้าปี้นายน้อง ส่องเสพปารมีธรรม ขอหลวงปู่ครูบาเจ้าได้โปรดจดจ๋ำ มูลศรัทธาจักปฏิบัติต๋ามกำหลวงปู่ครูบาต้านเจ้า สานุศิษย์ศรัทธานี้เล่า จักอยู่กำศาสนา บ่ถ้าอาลัยพระธาตุเจ้าวิหารหลวงศาลา หมู่ศรัทธาจักจ้วยกั๋นเตื้อมตุ้ม วัดย่าปายข่วงคุ้มหื้อเป๋นอาราม หมู่ศรัทธาบ่ประมาทแก้วเจ้าหน่อตังสาม จักจ้วยกั๋นปฏิบัติอาราม บ่หื้อหมองหม่นเศร้า จักจ้วยกั๋นดูแลองค์เณรเถรเจ้า เหมือนหลวงปู่ยังอยู่เนิ่นนาน ขอหลวงปู่ครูบาบุญตันต้านเจ้า อย่าได้ห่วงหาอาลัย จุ่งปลงวางจิตใจ๋ดังอั้น ศรัทธาวัดย่าปายนั้น จักสมานสามัคคี ขอหลวงปู่ครูบาบุญตัน เตจะธัมโม ต้านเจ้า จุ่งโมทนาผลบุญสายสี หื้ออยู่สุขสบายดี ป๊นอเวจีเอาไหม้ หื้อหลวงปู่ครูบาได้นั่งแตบใกล้อริยเมตไตรองค์คำ หื้อได้เสวยสุขยิ่งล้ำ ต๋ามปารมีธรรมตี้หลวงปู่ครูบาได้สร้าง หื้อได้เปล่าวางจากกรรมภัยเวร หื้อได้อยู่สุขหน่อสาเถียร ต๋ามบุญตี้ได้บำเพ็งเปียรมาหลายสิบปี๋ดังอั้น หื้อได้เสวยสุขนั้น คือพระนิพพานเทอญ วันตา
มิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา
อนุ
โมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง
อะ
ปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
วันทามิ
ภันเต เอาขันขึ้นเกนนะครับเน้อ
นิมนต์ครูบาตังหลาย
นิมนต์
ศิษย์ตังหลายเอาขันไปเกนเน้อ
อ้าว เกนแล้วลวดคว่ำลงหื้อนะครับเน้อ อ้าว วันนี้เอาขันคว่ำลงตั๊ดตี้นั้น ขอครูบาได้ลาวัดลาวา ลาศาสนาพระเจ้า ลาศรัทธาตังหลายวัดยาปายเฮา บ่ต้องห่วงข้องอาลัยอันใดเน้อ ศรัทธานั่งลงก่อนเน้อ ยังบ่แล้วเตื้อนะครับ ก็เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้วันตามกำอยู่นะครับ คว่ำลงเลยเน้อ นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด ธรรมยุตคว่ำลงเลยนะครับ หลวงพ่อวัดป่าตึง หลวงปู่หล้าคว่ำขันลง เมตต๋าลูกศิษย์ลูกหา ปิ๊กมานั่งแหมกำนะครับ ก็เดี๋ยวหลวงป้อจะได้ว่าสูมาแหมกำอยู่นะครับเน้อ
อ้าว พระสงฆ์องค์เณร เดี๋ยวเฮาสัปปังแหมกำเน้อ สุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ขยับออกมาหน่อย เอานั่งลงเน้อ อ้าว ว่าสัปปังพร้อมกั๋นแหมกำ สัปปัง
อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ขอตุ๊ลุงอนุญาตโต้ษโผดอโหสิกรรมแล้วทุกประก๋าน